เป็นเรื่องเซ็กที่เริ่มจะไม่ธรรมดาในยุคปัจจุบันนะคะเขาบอกว่าห่างไกลกันก็โทรศัพท์คุยกัน แล้วก็เริ่มมีการใช้ไอ้ตัวเซ็กโฟนเข้ามาช่วย ต่างคนก็ต่างมีจิน
เอ๊ะ มือมือถือรุ่นใหม่แล้วฮะเซ็กโฟนนี่อ๋อใช้โฟนประกอบกิจกรรมเซ็กอ๋อเข้าใจแล้วอ๋อ
ประกอบกิจกรรมค่ะ ต่างคนต่างมี
นึกว่ามีคลื่นใหม่ออกมาเซ็กโฟน
สงสัยจะเป็นที่นิยม
สองพันหนึ่งอะไรเงี้ย
<laughs> นะคะทีนี้ต่างคนก็ต่างใช้จินตนาการไปก็ทำให้มีความสุข
อ๋อ ครับ
แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขานึกภาพว่าเราสองคนกำลังมีเซ็กกันอยู่ แล้วมีผู้ชายอีกคนนึงเข้ามามีส่วนร่วมด้วย แล้วพอจากจินตนาการก็เกิดความอยากก็คือพยายามจะชวนให้ทำอย่างนั้นจริง
อ๋อ
ๆ ก็คือเหมือนกับให้มีสงสัยจะเป็น teleconference อะไรอย่างนั้นนะคะเปิดหลายสาย
โอ้โห โอ้โหอย่างนั้นเลย
ค่ะ แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยปฏิเสธไป อยากจะถามคุณหมอนะคะว่าทำไมเขาถึงมีความคิดที่อยากจะให้ลองแบบนี้คือชายสามหญิงหนึ่งหรือสองคู่
อืม
การให้คนอื่นเข้ามามีเซ็กร่วมกับผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟนเนี่ยแสดงให้เห็นหรือเปล่าว่าผู้ชายเริ่มไม่รักเราแล้ว เบื่อเราแล้วถึงได้ทำแบบนี้
อืม
และถ้าสมมุติเขาตอบตกลงนะคะ คือให้มีผู้ชายสองคนแล้วเขาคนเดียวเนี่ย
ถ้าผู้หญิงโอเค
ถ้าผู้หญิงถ้าเกิดเขาโอเคกับแฟนเนี่ยแฟนจะยังคงรู้สึกดีๆต่อไปไหม
อ๋อ
ถ้าลงมือปฏิบัติการกันจริง ๆ จะยังเหลือความรักอยู่ไหมคะ ถ้าเป็นอย่างนี้
ค่อนข้างจะวุ่นวายสับสนพอสมควรนะนะคะ
ค่ะ
อีลุงตุงนางนะ
อีรุงตุงนังค่ะเพราะว่ามันเริ่มเริ่มจากความคิดที่ปล่อยให้จินตนาการมันสนุกสนานเนี่ยค่ะการใช้
นะหมอนะ
อืม
เซ็กโฟนการใช้อะไรตรงนั้นมันนั้นพอเสร็จแล้วก็ค่อยๆก็ไปตามจินตนาการของมนุษย์เราอะค่ะก็ไปเรื่อยพอไปเรื่อยเสร็จก็เริ่มมีความรู้สึกอยากลองแต่ถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมเขาก็คงรักนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่เขาอยากลองแต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าถ้าคุณเองคุณทำอย่างที่เขาว่าเนี่ยผู้ชายไทยในความเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ดูคนไข้เนี่ยผู้ชายไทยยังไงก็ยังไม่ไม่ใคร่จะยอมรับ ที่แฟนของตัวเองไปยุ่งกับคนอื่น
อืม
หรือเคยมีใครมาก่อนก็ยังไม่ใคร่จะยอมรับเท่าไหร่
แม้จะเป็นทางเสียงก็อาจจะ รับไม่ได้เพราะอันนี้ก็จะเป็นทางเสียง
ค่ะอ่าฮะ
<laughs> เข้ามามีส่วนร่วมกัน
อาจจะไม่ค่อยจะรู้สึกดีเท่าไหร่
อ่าเอ๊ะทำไมกับกับพี่เธอร้องเบาๆแต่คนโน้นทำไมเธอร้องดังจังอ่ามีความ
เออ
ก็จะมีใช่ไหมคะเพราะนั้นจริงๆในความคิดตอนนี้นึกอยากจะสนุกที่จะทำอย่างนั้นแต่พอเอา
เปรียบเทียบอืม
ค่ะ
เข้าจริงๆเนี่ยผู้ชายเองก็อาจจะยอมรับไม่ได้
อืม
นะคะ
อืม
นั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าถามก็หยุดเถอะค่ะหยุดพฤติกรรมตรงนี้หยุดหยุดความคิดตรงคือจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้เกินขอบเขตหรือไม่ได้อะไรแต่มันชักเริ่มเบี่ยงเบน
อันนี้มันเป็นข้อคิดไหมคะสังเกตดูบางคู่จะเริ่มเหมือนกับอยากมีประสบการณ์เรื่องเพศที่มันแหวกแนวแปลกไปจากเดิม
มันจะ อืมฮึ
คือคือมันเป็นความอยากอะค่ะ
อ่าฮะ
แต่บางทีไปทำจริงๆเข้าอาจจะเกิดความรู้สึกไม่ใช่บวก
อ่าฮะใช่
อาจจะกลายเป็นลบก็ได้คือแค่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำอะไรที่มัน มันต่างไปจากเดิมมากแต่ไอตอนมีความคิดนี่มันเหมือนกับมีแรงผลักเยอะว่าน่าจะลองดูสักครั้งหนึ่ง
เพราะนั้นมันอยู่แค่ความคิดไงคะแต่ยังไม่ได้ลงมือทำจริงๆพอลงมือทำจริงๆแล้วเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันก็ไม่สอดคล้องกับความคิดที่ดีเท่าไหร่นะ
คือโดยส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยสามีภรรยาเขาก็จะคล้ายๆกับ เปลี่ยน
เปลี่ยนรสชาติ
เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเวลาบ้างนะฮะจากกลางคืนมาเป็นกลางวัน
อือฮึ ค่ะใช่ค่ะ
เปลี่ยนสถานที่บ้างจากกรุงเทพเป็นต่างจังหวัด
อือฮึ
บางทีเปลี่ยนประเทศ
อ่า
นะจากประเทศไทยก็ไปออสเตรเลียอะไรทำนองนี้แต่นี่เขา
ค่ะ
<laughs> กำลังจะไปอีกแนวหนึ่งก็คือว่าจะให้มีมือที่สาม
อือฮึ
นะฮะเข้ามาอันนี้ถือว่าจิตใจเริ่มผิดปกติไหมฮะหรือ
ก็ คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันถ้าใช้คำง่ายๆก็เป็นความคิดเริ่มพิเรนพิเรนพอเริ่มพิเรนมันก็จะเริ่มเริ่มแผลงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อ๋อ
ก็จะออกไปเรื่อยๆอะค่ะก็จะไม่งั้น sex shop มันคงไม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายคุณจะหาความพิเรนแบบไหนขึ้นมานั่นนั่นนั่นก็คือมนุษย์นะคะมนุษย์เองเนี่ยจะหาอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขเพราะนั้นสุขที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันมักจะมากับสิ่งที่แปลกใหม่
อื
นั้นการที่เวลาเขาบอกคนเราเนี่ยถ้าเบื่อคุณทำอะไรที่แปลกกว่าที่คุณเคยทำซะบ้างเนี่ยมันก็จะช่วยคุณได้นะคะคุณเคยขับรถมาทำงานทางเส้นทางนี้วันนี้คุณเบื่อคุณก็ลองเปลี่ยนเส้นทางให้รถมันติดอีลุงตุงนางไปด้วยคุณก็จะได้สิ่งที่แปลกใหม่สำหรับชีวิตคุณ
ม มันก็จะตื่นเต้นอ๋อ
นะคะแต่ถ้าคุณมองให้ดีมองให้เป็นคุณก็จะมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นได้แต่เวลาถ้าคุณคิดที่จะทำอะไรที่แปลกใหม่แล้วมันออกจะพิเรนไปสักนิดนึงหรือมันแผลงไปหน่อยนึงเนี่ย
เข้าใจ บางครั้งมันถอยกลับไม่ได้นะ
ก็น่าจะ อ่าตรงนั้นก็ต้องมีขอบเขตให้กับตัวเองสักนิดหนึ่งว่าโอเคถ้าเราทำแค่นี้จบแค่นี้ได้นะโอเคถ้าเป็นแค่การโทรศัพท์พูดคุยเราจบแค่นั้นได้อย่าให้ถึงกับการปฏิบัติจริง
อืม
เพราะตรงนั้นเราต้องชั่งน้ำหนักให้ให้ดีๆแล้วล่ะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงตรงนั้นเนี่ยยอมรับกันได้แค่ไหนหรือแค่โทรศัพท์ตรงนี้แล้วเกิดอย่างที่คุณฮาร์ทว่าว่าเกิดแหมมีความพึงพอใจอีกคนนึงมากกว่าแฟนตัวเองจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหมคะนั้น
ใช่ เสร็จเลยนี่ เออ
เวลาที่จะ ก็เหมือนกับผู้ใหญ่เขาก็สอนอยู่แล้วว่าทำอะไรพิเรนแผลงๆได้แต่ก็ต้องระวังแล้วก็ดูแลตัวเองให้เป็นด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่คือที่ผมกลัวผมกลัวว่าแฟนแกที่เป็นผู้ชายจะไปติดใจผู้ชายคนนึง
จะทะ
<laughs> แล้วก็ bye bye แกเนี่ยจะยุ่งนะ
อ๋อค่ะ
แต่นี้มันก็มันก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งเหมือนกันนะคะคือคือหลายคนจะบอกว่าพอมีมีคู่รักหรือมีประสบการณ์เรื่องเพศกับคู่คนเดิมไปพักหนึ่งมันเริ่มเบื่อ
อือฮึ
เริ่มอยากจะมีอะไรแปลกใหม่แต่บางทีไอ้ความแปลกใหม่ที่หาเข้ามาในในรสชาติของชีวิตทางเพศนี่มันก็มีข้อควรต้องคิดเหมือนกันไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องความสนุกทางเพศอย่างเดียวแต่ว่า
นะฮะ ใช่ค่ะ
มันมีผลกระทบทางความสัมพันธ์ความรักในเรื่องอื่นๆได้ด้วยเหมือนกันนะนะ
ใช่ นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
คะ
เพราะมันมีอยู่ยุคหนึ่งที่เขานิยมมากคือการสลับคู่ไงคะ
อืม
สวิงกิ้ง
อ่าฮะ
อืม
นะ
ซึ่งมีในกลุ่มไฮโซในอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วพอทำเสร็จมันก็เกิดมันก็มีมีคำถามอยู่ในใจค้างคาอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นรอยร้าวที่ยากจะ
ค่ะ
มันเหมือนได้อะไรใหม่แต่ว่า
อุปมาอุปไมยใช่ใช่
มีปัญหาอย่างอื่นตาม
เออแต่มองหน้าก็คงตะขิดตะขวงกันนะอีหลักอีมองหน้ากันแล้วก็
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าไปเจอตัวจริงกันเนาะสมมติจากเสียงเดี๋ยวเกิดเป็นนัดเจอ <laughs> โหคงยุ่งมากขึ้นอีก
พอแล้วเรากำลังจินตนาการเรากำลังจะเริ่มไปแล้ว
ค่ะ เรากำลังจะจินตนาการแทนเขาแล้วค่ะ
ดึงกลับมาดึงกลับมาอ่านะฮะเอาละครับ
ค่ะ